ขอมอบดอกไม้ในสวนให้สาวสวย จูน สาวิตรี กับแฟชั่นร้อนแรงกว่าใคร นานๆโคตรๆจะออกมาโชว์ที่หนึ่ง เห็นแล้วต้องตะลึงตึงตึง จันทร์โอชาต้องหลบหนี
ครม.จะเสร็จเมื่อไหร่คะท่านนายก
เด็ดดวงประท้วงไหมล่ะครับ
ของตำรวจที่เคลื่อนกำลังพล
ได้เหรอ
ไม่เข้าหูก็เลยค่ะ ดีใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์